สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม เอ เค ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Sword Art Online Memory Defrag กันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับเราจะมาส่อง patch ใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่ง patch ใหม่ในวันนี้นะครับผมหรือวันที่ สิบเก้า จริงๆผมอัดวันที่ ยี่สิบ นะผม patch ใหม่สำหรับวันที่ สิบเก้า มีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับผมเราไปดูอย่างแรกกันเลยครับนั่นนั่นก็คือในส่วนของกาชานะครับผม กาชาเนี่ยอ่าไม่มีเสียงเลยนี่ครับผมตัวเกมนะครับได้เพิ่มคลาสใหม่นะครับผมคือคลาสหอกหรือ Lance นะครับผมเป็นสายหอกอ่ะเออ ก็คือเป็นสายใหม่นะผมเพิ่มเข้ามาในเกมนะนี่นะครับผมสายหอก นะโอเคซึ่ง ในตู้นี้จะมีสายหอกสองคนนะผมทำไมไม่มีเสียงเลยวะ ผมไม่อยากเปิดดังเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันปิดนะผมอ่าก็มีอาซึนะเป็นสายหอกแล้วก็ชินอนสายหอกนะผมยูกิเป็น rapier แล้วก็ อ่ารีฟาเป็นดาบนะผมทำไมทำหน้าอย่างนั้นวะ <laughs> โอเคเราจะมาลอง skill กันก่อนเลยนะผมซึ่ง เดี๋ยวเราจะมีกดกาชา ซึ่งถ้าเกิดว่าได้สี่ดาวก็ดีเพราะว่าผมอยากเอามารีวิวนะผมรูปแบบการโจมตีจะเป็นประมาณนี้โอเคนี่คือผมเพิ่งเห็นเลยนะตีห้าฮิตมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าเออตีห้าฮิตนะผม ชาร์จออกกดค้างเป็นโล่นะผมเป็นการ์ดนั่นแหละแล้วก็ parry ได้นะฮะ ผมมีท่าอย่างนี้ด้วยแต่ว่าไม่ทำ damage นะท่าแบบสไลด์ไปเนี่ย แล้วแล้วจะ เขาเรียกอะไรจะควง ควงทำไม <laughs> โอเคมาดู skill หนึ่งครับ Sonic Charge ปั๊บ อ๋อพุ่งไปแทงสองทีนะฮะต่อมา Helical <coughs> Twice ปั่นเฉยๆมั้ง ลองดูปั๊บปั๊บอ้อปั่นเฉยๆนะผมศัตรูล้มด้วย ใช้ได้ต่อมา Leo Shower หู หูอันนี้อันนี้น่าสน น่าสนครับผม น่าจะแรงนะแต่คำว่าน่าจะแรงเนี่ยแม่งไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เหมือน <laughs> เหมือนซึกุอะน่าจะแรงนะฮะแต่พอเล่นจริงๆไม่แรงเท่าไหร่เลย รู้สึกว่า ulti สองทีจะติด stun นะนี่ ulti ไปทีหนึ่งยังไม่ติดต้อง กด ulti อีกที แล้วก็นี่ไง stun จริงด้วย เป็นเหมือนกับอ่าตัวตู้ที่แล้วนะผมโอเค มาดูของอาซึนะกัน Sonic Charge กับ Helical Twin เหมือนเดิมนะผมต่อไปก็เป็น Libra Spark หูอุ้ยอันนี้แจ่ม ท่าสวยด้วย แจ่มว่ะ เอออยากได้อยากได้แต่มันจะให้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมถ้าได้อะเอามารีวิวแน่นอนนะ ต่อมาโอ้ท่านี้เคยเห็นแล้วนะผม Shining Gemini โป๊ะหู หู เฮ้ยเฮ้ยท่ามันท่ามันเหมือนจะได้วะยูกิ ปั๊บ โอ้ เฮ้ยผมให้เลยว่ะให้ท่าเลยว่ะ ให้คะแนนท่าแบบเต็มเลยอ่ะโหผมชอบมากอ่ะ ได้ยูกิมาก็ดีนะ ไม่มีไวไวฟูมีสองคนหนึ่งเนี่ย โอเค อ่า skill ของรีฟาแอริสบารัก โอ้โห โอ้โห skill นางดูลีลาไปนิดนึง ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่า แต่ถ้าแรงนี่โอ้โหโคตร โอ พี เลยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับส่วนกาชานะ เดี๋ยวเราไว้ไปต่อกันในคลิปหน้านะ คลิปกดกาชานะผม แล้วก็ยังมีอาวุธมาให้ด้วยนะผม ซึ่งจริงๆเนี่ยอาวุธมึงแจกฟรีให้กูก่อนก็ได้นะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรยังไงตู้ตู้ตัวละครกาชาเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับอาวุธอยู่แล้วถูกปะล่ะ โอเค เรามาดูในส่วนของ quest ดีกว่านะผม quest นะ ตอนนี้มีอัปเดตใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่ง quest นะผมแม่งเยอะชิบหายเลยนั่นก็คือ ranking นะผม ซึ่งผมเพิ่งเล่นไปได้นิดหน่อยเองนะ แค่มาเอาเพชรเฉยๆ เราจะได้ตัวละครนี้ ตัวละครมาใหม่สำหรับอ่าตู้ ranking นะผมก็คือตัวน้องหนูซิลิก้านะฮะ อยากได้อยากได้อยู่นะ เรามาดูกัน โอ้โหแต่แม่งมีโอกาสสุ่มได้ลิสเบตด้วยเหรอเหี้ย <laughs> ชิบหายละ แต่คือตัว ranking อ่ะ มันเหมือนเอาไว้แค่เล่นขำๆนะ skill ชื่อเทเทต้าแบนดิชแบนดิชอุ้ยเฮ้ย skill เหมือนได้ไม่เหมือนผมเคยเห็นแล้วปะวะ ไม่นี่ ไม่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 คนละอันกัน เออ skill ได้ skill ได้อยู่ สวยดี โอเคนะฮะ ใครอยากได้ซิลิก้าก็มากดตู้เลยนะผม ไม่มีให้กดแล้วนะ ผมเพิ่งกดไอหานี่ไปนะ ยังไม่ได้ลงไม่ได้ลงคลิปเลยนะ คลิปไอผมไม่ได้มาเป็นหนูทดลองอะ่ะ มันมันคือคลิปกดตู้ไอเนี่ยแหละ กดกดตู้ไอ ranking เนี่ยแหละ ดองไว้ตั้งตั้งนานแล้วจะเดือนได้แล้วมั้ง โอเค ก็อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป อ่าลงอีเวนต์นี้กันอีกนะผม ก็คือในวันนี้เราจะมีคลิปทั้งหมด สาม คลิปนะผม แล้วพรุ่งนี้ก็มี สอง คลิปนะ ก็คือมีลงอีอ่ามีสอง patch ใหม่นะผม มีลงผมเอาอีเวนต์นี้ก่อนแล้วกัน อีเวนต์นี้นะผมแล้วก็กดกาชา เอ้ยเดี๋ยวเอากดกาชามาขึ้นก่อนก็ได้ เพราะว่าผมจะถ่ายต่อเลยนะ เดี๋ยวเอาอ่าสอง patch ใหม่ กดกาชาแล้วก็อีเวนต์นี้นะผมฟาร์มชุด ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับผมกับอีเวนต์ลิสเบตนะเอ้ยลิสเบตกูไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้ง อีเวนต์นี้ดีกว่าเออนี่อีเวนต์นี้นะผมมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะ ซึ่งผมก็เคลียร์ไปแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย yeah.